คุณผู้ชมคะวันนี้ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงข่าวบอกเดือนเดียวจับยาบ้าได้ 11 ล้านเม็ดถึงว่าเหอะมันมีคนเมาคลั่งเมาคลั่งทั้งยาทั้งกัญชาเต็มเมืองไปหมดปรากฏเจ้าหน้าที่เลยเปิดปฏิบัติการแล้วสรุปให้ฟังว่าตำรวจไล่จับที่ไหนบ้างพื้นที่หนึ่งก็คือไล่มาจากนครพนมไปสกลนครแล้วไปตามจับได้จังหวะไปจับได้เป็นรถกระบะขนยาบ้าเป็นล้านเม็ดอะ
มีการชิดขวาไว้พี่ ตามมาขวาแล้ว ตีขวามันตีขวาขวาเข้าไป
ชนิดที่ว่าหนีเป็นหนีตายเลยคุณผู้ชมเพราะถ้าจับได้นี่ติดคุกหัวโตเพราะหลังจากนั้นเปิดภาพต่อไปเลยเจ้าหน้าที่ไปเจอกระสอบหลังรถ
ครับ
ยาบ้าเป็นล้านเม็ดค่ะคดีนี้เนี่ยนำโดยพันตำรวจเอกเฉลิมชัยไวยสุรสิงห์นะคะท่านเนี่ยตามไล่ล่ามาตั้งแต่นครพนมเลยแล้วพานะคะบรรดาลูกน้องตามจับกันมาจนถึงสี่แยกตรงสกลนครตอนที่มาถึงเนี่ยต้องขับรถชนและใช้รถสกัดหลังจากนั้นเจอกระสอบสายรุ้งอุ้ยพูดถึงกระสอบสายรุ้งช่วงนี้ฮิตนะอะไรก็อยู่ในกระสอบสายรุ้งอยู่ท้ายกระบะ10กระสอบคุณผู้ชมบรรจุยาบ้ากระสอบละ 400,000 เม็ดรวม4ล้านเม็ด
อื้อฮือ
ผู้ต้องหา 2คนขนกันแบบไม่มีเหนียมอ่ะ
อืม
แล้วตำรวจเขามีสายเขาก็เลยรู้แล้วตามจับได้แบบคาหนังคาเขาแบบนี้เลย
อีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมกับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะฮะไปจับกันที่จังหวัดเลยโอ้โหไอซ์นี่300กว่ากิโลกรัม
เอามันลงไปมึงลงไป ขึ้นว่าไร เฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดหยุด เสียจะปองเป็นบ่ปอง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 พี่ปองจะปองเฮ้ย หยุดหยุดหยุดปองพี่ปอง ทางปืนนะปืนขามาเลยขามาเลยเขาพี่เขาพี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมายกมือขึ้นยางคอยยางขึ้นไป อย่านะมึงยกขึ้นมา คอยยางขึ้นไปคอยยางขึ้นไป อย่านะ ยกมือขึ้นนะ ระวังระวังพี่อย่าไปอยู่ฟังพูดเขาอยู่ฟังสองฟังพี่ เบิ่งแนวปืนนะ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
โอ้โหแม่เล่นสนีลงน้ำแล้วคิดว่าจะรอดเหรอ
โอ้ ไม่รอดนี่ไง
ก็ดูนะฮะนี่คือเขาขยายผลมาตอนแรกเนี่ยจับขบวนการค้ายาเสพติดยึดยาบ้าได้ 1.5 ล้าน แถวอำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ขยายผลว่าอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันจะเอายาเข้ามาส่งบริเวณริมแม่น้ำโขงในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ตามต่อฮะแล้วก็เจอรถเป้าหมายโตโยต้าคัมรี่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นในคลิปเลยจับได้3คนนะฮะคุณผู้ชม
ครับวันนี้วันที่ 21 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ
เจอไอซ์ 300 กิโลขณะเดียวกัน
บก3 บกปส 2นะครับกับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่า พบ ปืนลูกโม่.38มาด้วย1กระบอกกระสุนอีก50กว่านัด คือโอ้โหซุกมาในกระสอบยัดเต็มท้ายรถเลย
ใช่โอ้โหดูสิ
โอ้โห
มันขนกันไม่เกรงใจตำรวจเลยนะจริงๆแต่ละล็อตที่จับได้มันขนกันมาแบบนี้จริงๆคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเนี่ยมีคดีทั้งหมดรอบนี้เนี่ย5คดีขออนุญาตใช้คำนี้ดีกว่า
อ๋อ
แค่5คดีเองนะ
ครับ
เดือนตุลาคมแค่5คดี11ล้านเม็ดไม่นับรวมเดือนอื่นนี่เรียกว่าตำรวจทำงานจริงจังมากนะเพราะถ้าขืนไม่จริงจังคุณผู้ชมเดือนเดียว11ล้านเม็ดถ้ามันปล่อยสู่ท้องตลาด
อืม
ทั้งไอซ์ทั้งยาบ้าเราก็คงได้เห็นข่าวคนข้างเสพยาฆ่าคนเป็นแถวอ่ะ
อ๋อ แล้วถ้าอันนี้แค่เดือนเดียวนะถ้านับรวมทั้งปีงบประมาณนะครับตั้งแต่1ตุลาปีที่แล้วจนถึง30กันยาปีนี้งบประมาณปี 2567 จับยาบ้าได้กว่า 1,000 ล้านเม็ด โอ้โห แล้วดูไอซ์25 ตัน ฟังไม่ผิดฮะหน่วยก็ไม่ได้เขียนผิดหน่วยเป็นตันเฮโรอีนอีกตันกว่าเคตามีนก็คือยาเคอีก5ตัน โอ้โหอ้าวชื่นชมนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพราะ
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้อย่างที่เราเจอทราบกันดี
ค่ะ
มันมีปืนด้วย
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย